ทุกคนเรื่องดวงดาว จะบอกว่าวันที่11กับวันที่13นะคะดวงดาวของทุกราศีจะย้ายนะคะดวงดาวย้ายให้ทำบุญส่งให้แก่ดวงดาวดวงดาวประจำตัวคุณจะย้ายไม่ใช่โคจรนะโคจรคือการขยับเขยื้อนตัวแต่ยังไม่ประจำการนะคะเหมือนไม่ถูกย้ายไปไหนเหมือนแค่เฮ้ย ไปแวบๆมาแวบๆกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือดวงดาวย้ายเลยทีนี้ครูจะมาพูดถึงการส่งผลแบบโดยรวมให้ทุกคนฟัง นะคะฟังนะฟังให้ดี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  ดวงดาวอะค่ะทุกคนเวลามันย้ายนะ มันจะมีผลต่อ1สุขภาพอันดับ1อันดับ2ในเรื่องของเงิน อ่ะจับตาดูทุกคนค่ะเรื่องสุขภาพ ปีนี้เป็นปีกระต่ายไฟ นะคะครูเคยไลฟ์ตั้งแต่ก่อนจะเข้าปีกระต่ายอีกนะ ว่าปีต่อไป โอ้โหจะเป็นปีไฟใครทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำรวย คอลลาจิลรวยโปรตีนรวยชานพเก้ารวยอะไรที่เป็นกาแฟรวยน้ำชารวยเพราะฉะนั้นธุรกิจเกี่ยวกับน้ำจะแรงมากแต่แรงใครทำคาเฟ่จะรวยนะคะหรือว่าคุณไม่เคยรวยแต่มาทำคาเฟ่เล็กๆเดี๋ยวจะได้ขยับขยายแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นองค์รวมนะคะมันไม่ได้ดูได้เฉพาะคนใดคนหนึ่งนะแต่อันนี้คือมาเล่าให้ฟังองค์รวมว่า ด้วยความที่เขาเป็นปีกระต่ายไฟ นะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ ทุกคนใครที่อันนี้ลองไปสังเกตตัวเอง พอเริ่มเข้าเดือนเมษามันจะย้ายปีของประเทศไทยนะคะมันจะเป็นปีใหม่ไทยเขาเรียกว่าดวงดาวอะค่ะมันจะเคลื่อนไปประจำการใหม่ มันจะไม่ได้ โคจรค่อยๆโคจรไม่ใช่มันจะเคลื่อนไปตุ๊บตั้งฐานอยู่เลยฐานทัพ ทีนี้ ในระหว่างที่มันเคลื่อนไปฐานทัพใหม่มันจะเกิดอาการรวนน่ะทุกคนเหมือนเราสร้างบ้านใหม่หรือเราย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่มันจะยังไม่คือบ้านใหม่มันจะยังไม่สมบูรณ์มันยังขาดทีวีตู้เย็นอุ้ยฉันต้องติดวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะมันเหมือนยังรวนนะคะเหมือนกันดวงดาวย้ายที่อยู่อ่ะมันจะเกิดอาการรวนแรงมาก เพราะมันยังไม่คุ้นชินกับที่ใหม่ นะคะจึงทำให้หนึ่ง อยู่ๆคุณจะปวดหัวโดยไร้สาเหตุ คุณอาจจะบอกว่าก็ใช่ AC มันร้อนทั้ง40ทุกคนต่อให้เราอยู่ห้องแอร์เราก็ปวด นะคะต่อให้เรานอนห้องแอร์อยู่ห้องแอร์ไม่ออกไปเจออากาศภายนอก40องศาเราก็ปวด ดวงดาวปรับตัวก็เหมือนเราย้ายเข้าบ้านใหม่แล้วเราปรับตัวไม่ชินกับบ้านนะคะ สิ่งที่เราจะเจอเวียนหน้าเวียนหัวอยากจะอาเจียนแล้วก็ ปวดข้อปวดกระดูกแล้วก็แสบตาแล้วก็ปากเป็นร้อนในนะคะอาการเหล่านี้เป็นภาวะ ของการเปลี่ยนถ่ายดวงดาวแล้วมันเกิดภาวะความร้อนในตัวเรานะคะแล้วแต่ธาตุดวงของแต่ละคนอันนี้บอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นเดือนไหนนะคะอ่ะสองเรื่องเงิน บอกแล้วนะปี66เป็นปีที่จะทำให้คุณเห็นแสงสว่าง เพราะว่าดวงดาวของการเงิน สว่างโลปะทะกับดวงดาวสุขภาพเลยปะทะกันเลยทุกคนเป็นอันดับ2สมมุติว่าดวงดาว สุขภาพ 100% ดวงดาวการเงิน99ค่ะคุณกรี๊ดไหมคะดวงดาวการเงินในปีนี้ 99% นะคะนั่นหมายความว่า ฟังให้ดี ถ้าอะไรที่คุณขยับได้อย่างเช่นยกตัวอย่าง เฉยๆเนาะ เฮ้ย แบรนด์นพเก้าเขามีมัดจำ300พอขายหมดภายใน90วัน หรือไม่ต้องถึง90วันแล้วหมดเนี่ยไปรับกำไรเลยโดยไม่ต้องขายเองโดยไม่ต้องส่งเองเรามีหน้าที่โพสต์ขายตอบคำถามลูกค้าให้ได้นู่นนี่นั่นเอาภาพไปลงเอาคลิปไปลง ตอบอะไรไม่ได้ไปถามแม่ทีมให้แม่ทีมคุยให้หรืออะไรก็ได้ทุกคน เมื่อไหร่ที่คุณเห็นแสงแบบนี้รับเงินลูกเดียว รับเงินลูกเดียวหรือสอง กำลังคิดอยู่ว่ามีเงินก้อนหนึ่งจะลงทุนอะไรดีให้วิเคราะห์เลยเกี่ยวกับน้ำ วิเคราะห์เลยเกี่ยวกับน้ำก่อนเลย อะไรที่เกี่ยวกับน้ำวิเคราะห์ไปก่อนเลยถ้าอยากลงทุน เพราะเงินค่ะทุกคนบอกเลยว่าปีนี้ตั้งแต่13เมษายนเป็นต้นไปเงิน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 ต่อให้คุณไม่อยากได้คุณก็จะได้ แต่อยากได้เหอะทุกคนอย่าไม่อยากได้เลยพอไม่อยากได้มันมาช้านะแต่พออยากได้โว้มันจะผุดขึ้นนันดอกเห็ดเลย